ต่อไปนี้กูจะเลิกเบียร์6 เดือน
โหตั้ง6 เดือนทนไหวเหรอวะ
กูก็ดื่มวันเว้นวัน1 ปีเท่ากับเลิก6 เดือน วันนี้ต้องฉลองดื่มเบียร์ให้หมดแก้ว
คนละครึ่งได้ไหมวะ
ไม่ได้วะเขาบอกว่ากูด่ารัฐบาล
ครึ่งแก้วไอ้เวร
วันนี้กูเพิ่งโดนผู้หญิงหลอก
เขาหลอกเรื่องอะไรวะ
หลอกจะให้ตังค์10,000แต่ไม่ให้
ทำไมถึงไม่ให้วะ
เขาไม่ได้เป็นนายกแล้ว
อดแดก
เมื่อวานเห็นมึงไปห้องผู้หญิงเป็นไงบ้างวะ
ตอนนี้ปวดตัวยังไม่หายเลยวะ
มึงจัดทั้งคืนเลยแล้วสิ
เปล่ากูโดนผัวมันกระทืบกูโดนผัวมันกระทืบ
มึงรู้ไหมเวลากูทะเลาะกับเมียมันจะคานเข่ามาหากูทุกครั้ง
จริงเหรอวะ มึงนี่สุดยอดไปเลยวะ
ไอ้แก่มึงอยู่ไหนอย่าให้กูเจอนะ คนอย่างมึงต้องโดนกูกระทืบ
มึงรู้ไหมกูก็เคยโดนยึดบัญชีเหมือนในข่าว
บัญชีม้าเหรอวะ
บัญชีกูนี่แหละเมียยึดไว้ยังไม่คืนเลยวะเมียยึดไว้ยังไม่คืนเลยวะ
อดแดก
ปวดฉี่ห้องน้ำไปทางไหนวะ
เดินตรงไปเลี้ยวซ้าย
มีทางที่เร็วกว่านี้ไหมวะ
วิ่งตรงไปเลี้ยวซ้าย
ไอ้เว วันนี้ไปดูบอลมานึกถึงสมัยค้าแข้งที่อังกฤษ มึงเป็นนักฟุตบอลอาชีพระดับโลกเหรอวะ กูไปขายข้าวขาหมูโถไอ้เวร
กูเคยทักไปขอผู้หญิงเป็นแฟนเขาว่าไงวะเขาให้กูนับ 2 3 4 นับทำไมวะนับเพื่อให้รู้ว่าไม่มีวันไงเศร้าอ่ะ
เขาบอกคนอินเดียจะใหญ่ยาวคนลาวจะแข็งมากส่วนคนญี่ปุ่นจะอึด
จริงเหรอวะ
จริงสิวะ
มึงรู้ได้ไง
เพราะกูชื่อท้าวคำปันลามาซิงยามาโมโต้ กูว่าจะเลิกกินเบียร์แล้ววะแล้วมึงจะเลิกเมื่อไหร่วะ ถ้าแมนยูชวะกูเลิกทันที
โอ้อีกนานไอ้เวร ชีวิตคนเรานะวันศุกร์เมาวันเสาร์นอนอาทิตย์ถอนจันลาเจริญแล้วมึงเอาชนเจริญแล้วมึงเอาชน
แย่แล้วรถเมล์ตกเขาตายทั้งคัน
กูรู้แล้ว
มึงคงเสียใจที่เมียมึงตาย
เป้า เมียกูขึ้นรถไม่ทันเมียกูขึ้นรถไม่ทัน